ถ้าเราอยากเปิดร้านยานะ จริง ๆ แล้วอะยังไม่จำเป็นต้องจดบริษัท จริง ๆ เราสามารถทำในนามบุคคลได้ ถามว่าทำไมถึงทำในนามบุคคลได้ การเปิดร้านยา มันจะไปเกี่ยวกับกฎหมายแบบทางด้านภาษี คือเรามีรายได้ จริง ๆ แล้วอะเวลาเราเปิดร้านยาเนาะภาษีก็คือส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเราอยากเปิดร้านยากฎหมายที่สำคัญจริง ๆ ในการเปิดร้านยา นั่นคือเรามีใบประกอบวิชาชีพ และเราแบบไปขอใบอนุญาตขายยา ส่วนของภาษีเนี่ยก็คือจะเป็นกฎหมายอีก part หนึ่งนั่นหมายความว่าสมมุติถ้ารายได้เรายังไม่เยอะเราเพิ่งเปิดเราสามารถเปิดในนามบุคคลได้ เพราะรายได้เรายังไม่เยอะไงทีนี้ปุ๊บพอเราสอบใบประกอบแล้ว เราจบเภสัชใช่ไหมเราขอใบอนุญาตขายยา เราก็แบบไปเลือกทำเลเลยว่าโอเค พื้นที่นี้นะ มีผู้ป่วยเยอะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลอยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อ เราก็เปิดร้านยาได้ โดยที่เหมือนกับเงินทุนเริ่มต้นเนี่ยพี่คิดว่า 1 ล้านน่ะเอาอยู่รวมค่าแบบ built-in แล้วก็แบบมียาเบื้องต้น ต่างชาติเปิดได้ไหม จริงๆ ถ้าเอาละเอียดอะเราต้องไปดูกฎหมายของทางเภสัชละ แต่เบื้องต้นเนี่ยที่พี่เห็นซะส่วนมากอะคือเป็นเภสัชกรไทยที่มีใบประกอบสอบใบ license ผ่านอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เอามาเปิด ใช่